โอเคก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มากับผม Teerapop Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว แล้วก็เล่นเกม นี่ครับ วิธีตายร้อยวิธีอะไรเนี่ย โอเคก่อนแรกแล้วก็ ถ้าที่ Play Store แล้วพิมพ์ตามผมนะครับ วิธีตาย ร้อย วิธีค้นหา นี่ครับ อันแรกเลยครับ กดติดตั้งไปครับ เราก็จะตัดคลิปตอนมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเกมเหมือนที่พี่แป้งเล่นครับ โอเค เข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค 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 เข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ กดเพย์ เพย์ เปิด เปิดประตูห้องน้ำ นี่ แล้วก็เลือกเป็นคนดีกับคนร้ายได้นะ อันนี้เราก็จะเป็นคนดีก่อน แก้วนี้ แก้วนี้แม่ ให้ยอย โอเค ต่อสายไฟ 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 โอเค ต่อได้แล้ว <laughs> ตีปะตีปะตีปะ โอเค ตอนนี้ก็ตีปลาได้แล้ว เจ็ด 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 สี่ สอง โอเค รอด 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 ใส่ยาเยอะ คราวนี้เราก็จะให้แม่กินแก้วที่มียามั่งนะ กินแก้วนี้เลยแม่ เร็วไปกี่จีรยากันครับ หน้ามืดตาย มาลองใส่มั่วๆกันครับ อ่ะพี่พี่ตู ออกจากโลกเลยครับ อื้อหือ โหดร้ายมาก ถ้ามึงจะโกรธอะไรอีก เก็บกล้วย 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 เรียบร้อย น้ำปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ น้ำท่วม ปิดน้ำยังไงวะ อันนี้แหละ ก็ประมาณนี้ อีกรอบ อืมอุ้ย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 ก็เป็นการสวิง อ่ะหนังสือโอเคได้แล้ว หนังสือเป็ดอันฟรุ้งฟริ้ง เปิดประตูให้พ่อพ่อจะขี้ เออลงตูด อันนี้ก็ต่อไปแล้วลองเราจะต่อเป็น อ่าเราก็ต่อเป็นรูปอันนี้ อ่ะชอบจะโอ้โหไฟสวยมาก กดกด โอ้ยเป็นคนแก่หยิบกล้วยช้า เออเออจะพอแล้วว่าหัวแตกละจะหืม ยา ยาชิเข้าตับ
อยากเล่นบ้างว่ะ
ตอนนี้คุณต้าก็มายืนดูมานั่งดูแบบ สวิงสวิง โอ้ มีพ่อว่ายน้ำมาใหม่ด้วย เฮ้ยออกซิเจนอยู่นี่พ่อพ่อออกซิเจนอยู่นี่พ่อพ่อทางนี้พ่อ อะไรมึงเนี่ยพ่อ อ้าวตายตาย อย่าอย่า ไอ้ กล้วยอ้าวกล้วยเล่นไปแล้วจะ ดู หนึ่งปีผ่านไปแล้วก็จะช่วยพ่อนะ โอ้ยนี่ไม่หัวแตกโชคดีโชคดีโชคดี กดลิฟต์เลยอ้าวหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก โอเคขึ้นลิฟต์ตามสบายใจเลยลูก ปิดน้ำปิดน้ำได้ไหนวะ ปิดปิดปิด โอ้ อ่ะต่อสายไฟอีกแก ก็บอกแล้วไงว่าจะต่อเป็นรูปเนี้ย ไป มันเมื่อกี้ก็จะเป็นรูป อืมฮอทดอกนะ เราจะทำดีไม่ทำบาปตีปลาไปหนึ่งทีนี่เนี่ยมึงตีกู อ่ะเกมเข้าแกเนี่ยโอ้ย โอเค ดูนี่ได้ลูกฟ้าผ่าแล้วครับ มาเริ่มเล่น ฟ้าผ่าฟ้าผ่า เฮ้ยจะ เกรียมเลย เราจะลองกดมั่วๆหนึ่งสาม มา เราจะไม่ช่วยแม่ เอ้า ขนาดไม่ช่วยนะเนี่ย อะไรเบอร์ใครเนี่ยเก้าเก้าเก้าแม่งเลย บ้าโอ้โห อะไรของเขา
อะไรของมัน
จบ ได้แม่นี่สเก็ตแล้วนะครับ ได้เลย ก็อันนี้เราก็เล่นไม่เป็นนะกดเยี่ยมไม่อีก เราจะลองให้ลูกไปหยิบหนังสืออันนี้ดูนะ นี่ไปหยิบอันนู้นเลยลูก โอ้ไปหยิบอันนู้นลูกไป โอ้ได้ บวมเปร่งเลย เราพ่อปวดแค่เออพ่อก็มีมือนี่ครับมา เออ เหม็นน่าดู
เอ้ยเดี๋ยวโดนหน้าหรอก
โอเค รถไฟลูกเดินข้ามทางรถไฟก็เปิดแล้ว อ้าวยังไม่เปิดนี่ฝ่า ก็ อ้าวหัวใจหมด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วถ้าให้ลิงก์ได้ ผมก็จะให้ลิงก์นะครับ ดูก่อนว่ามันมีลิงก์ให้หรือเปล่าจะได้ไม่ต้องไปโหลดยุ่งยากโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย